วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ แล้ววันที่ดีก็ต้องเริ่มต้นด้วยความคิดที่ดีครับ วันนี้อยากจะเล่าเรื่องนึงครับ พอดีไปเจอประโยคประโยคนึงที่น่าสนใจครับ ประโยคนี้บอกว่าเราเป็นคนควบคุมเรือไม่ใช่คลื่นลมในทะเล ในชีวิตเราครับมีหลายอย่างที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ใช่ไหมฮะ หลายครั้งเราหลงทางไป หรือว่าหลงไปคิดว่าชีวิตของเราอยู่ในการควบคุมของเรา 100% แต่จริงๆแล้วเราควบคุมได้แค่ไม่กี่อย่างครับในชีวิตของเรา อย่างเช่นจิตใจหรือว่าทัศนคติที่มองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวคุณนะครับ เราจะคิดเชิงบวกหรือว่ามองในแง่ร้ายขึ้นอยู่กับมุมมองของเราครับ เราไม่สามารถที่จะบังคับใครให้ทำตามใจเราได้ เช่นเดียวกันเราไม่สามารถบังคับคลื่นลมทะเลหรือฝน หากแต่เราจะบังคับหางเสือในใบเรือของเราให้ดี ผมใช้วิธีสำรวจตัวเองครับตอกย้ำกับตัวเองถึงวันที่ภูมิใจ สิ่งที่เคยทำมาในอดีต สิ่งที่ทำแล้วสำเร็จ และความสามารถที่มีอยู่ หลายครั้งครับ เราประเมินความสามารถของตัวเราเองต่ำกว่าความเป็นจริง และเราเป็นในแบบที่เราเชื่อเช่นนั้นเสมอ อย่างประโยคที่บอกว่า you are what you eat นะครับ เราจะเป็นในสิ่งที่เราคิดเราเชื่อ เราไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการครับ แต่แท้จริงแล้วเราดึงดูดสิ่งที่เราคู่ควรกับมันต่างหาก เราคู่ควรกับความสำเร็จบางอย่างไหม ถ้าไม่ใช่แล้วมีตรงไหนที่ต้องพัฒนาต่อยอดทักษะความสามารถ หรือว่าใคร ที่จะสามารถช่วยประกอบร่างเป้าหมายของเราและความฝันของเราให้ได้บ้าง นั่นคือประเด็นสำคัญใน EP นี้ครับ เราเป็นคนควบคุมเรือไม่ใช่คลื่นลมในทะเล ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ